พฤกษาพันธุ์สัญลักษณ์ถิ่นไทย นนทรีบ้าน ต้นไม้ประจำจังหวัดนนทบุรี นนทรีบ้านเป็นไม้ต้น เดิมมีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในเมืองไทยมีชื่อพื้นเมืองอื่นด้วย คือกระถินป่า แต่จังหวัดตราดเรียกกระถินแดง และที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเรียกสารเงิน แต่โดยทั่วไปเรียกนนทรี ต้นนนทรีเป็นไม้ผลัดใบ สูง 8-15 เมตร แต่อาจสูงได้ถึง 25 เมตร เรือนยอดรูปร่ม ลำต้นค่อนข้างตรง เปลือกสีเทา ตามกิ่งอ่อนมีขนสีน้ำตาล แต่กิ่งแก่มีผิวเกลี้ยง เรียบ หรือแตกเป็นสะเก็ดเล็กๆ ใบเป็นใบประกอบแบบขนนกสองชั้น ออกเวียนสลับทีตามปลายกิ่ง ช่อย่อยมีใบย่อย 10-22 คู่ รูปไข่แก้มขอบขนาน ปลายมน หรือเว้าตื้นๆ โคนเบี้ยว กว้าง 5-7 มิลลิเมตร ยาว 1.2-1.8 เซนติเมตร ต้นนนทรีบ้าน ออกดอกระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม ดอกสีเหลืองมีกลิ่นหอม ออกเป็นช่อตั้งขนาดใหญ่ที่ปลายกิ่ง มีกลีบเลี้ยง 5 กลีบ ด้านนอกมีขน กลีบดอก 5 กลีบรูปไข่กลับ เมื่อบานมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1 เซนติเมตร เกสรตัวผู้ 10 อัน ออกผลระหว่างเดือนเมษายนถึงมิถุนายน ผลเป็นฝักแบน คล้ายหอกรูปรี ปลายและโคนสอบแหลม กว้าง 2-2.5 เซนติเมตร ยาว 5-12 เซนติเมตร สีน้ำตาลอมม่วง เมื่อแก่จัดเป็นสีน้ำตาลดำ มีเมล็ด 1-4 เมล็ด เรียงตามความยาวของฝัก ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด ประโยชน์ของต้นนนทรีคือเนื้อไม้ใช้ก่อสร้าง ทำกระดานปูพื้น เพดาน ฝาบ้าน เครื่องเรือน คันไถ พานท้ายปืน และรางปืน เปลือกมีรสฝาด ใช้เป็นยาขับโลหิต ยาขับลม และแก้ท้องร่วง เปลือกสีน้ำตาลอมเหลือง นำมาต้มใช้ย้อมผ้า